ผมเรียนตรงๆอย่างนี้ครับคนที่เคยเกลียดกัญชาเข้าไส้ ไม่ใช่ว่าจะเปลี่ยนมาเป็นผู้เสพติดกัญชางอมแงมไม่ได้นะครับกรณีที่เกี่ยวข้องกับคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ ซึ่งผมยืนยันนะครับถ้าใครติดตามท่าทีของผมที่ผ่านมาผมให้ความเคารพกับการวิพากษ์วิจารณ์ของคุณชูวิทย์เรื่อยมา ตั้งแต่นะครับเมื่อครั้งที่คุณชูวิทย์ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงความผิดพลาด ในการโหวตให้นายอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งณวันนั้นผมเองก็ยังได้โพสต์ขอบคุณนะครับข้อท้วงติงนะครับแล้วก็เข้าใจนะครับถึงความผิดหวังนะครับแล้วก็การวิพากษ์วิจารณ์ของคุณชูวิทย์เป็นอย่างดีนะครับต่อมานะครับคุณชูวิทย์เองนะครับก็ยังได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์อย่างต่อเนื่องซึ่งผมก็เรียนตรงๆว่าผมเนี่ยก็ได้ติดตามนะครับแล้วก็ให้ความสำคัญกับสาระที่คุณชูวิทย์วิพากษ์วิจารณ์มาโดยตลอดนะแล้วก็เข้าใจว่าในตอนนั้นผมเข้าใจว่าคุณชูวิทย์น่าจะวิพากษ์วิจารณ์ด้วยความปรารถนาดีนะครับแล้วก็ความผิดหวังส่วนตัวแต่พอมาถึงบทความ มีทหารไว้ทำไมที่ปรากฏข้อความว่ามีเทาไม่เหลือใคร โดยคุณชูวิทย์ได้อ้างอิงถึงโพสต์ของเจ้ากรมการข่าวทหารบกซึ่งกรณีดังกล่าวนี้พรรคประชาชนเองก็ได้ชี้แจงต่อสาธารณะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จึงทำให้ผมสงสัยเป็นอย่างมากว่าเหตุใดคุณชูวิทย์จึงยังคงกระจายข่าวในเรื่องนี้ไม่หยุดไม่หย่อน จริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะเรียนอย่างนี้ครับการที่คุณชูวิทย์จะมีอคติกับพรรคประชาชน ก็เป็นเรื่องที่ปกติผมก็ยอมรับได้นะครับเพราะว่าอคตินะครับก็เป็นเรื่องที่ปุถุชนคนทั่วไปมีกันได้อยู่แล้วจะบังคับให้คุณชูวิทย์มาชอบพรรคเดียวกันกับผมนะครับก็คงจะไม่ได้นะครับคนเราทั่วไปก็มีสิทธิ์ที่จะวันหนึ่งก็ชอบพรรคหนึ่งวันหนึ่งก็เปลี่ยนไปชอบอีกพรรคหนึ่งซึ่งผมเข้าใจนะครับมนุษย์ทุกคนมีอคติทั้งนั้น แต่สิ่งที่ทำให้ผมไม่สามารถยอมรับการกระทำของคุณชูวิทย์ได้อีกต่อไปและไม่เชื่อว่าคุณชูวิทย์เนี่ยได้กระทำลงไปด้วยอคติส่วนตัวแต่เป็นการไตร่ตรองเอาไว้ก่อนและเล็งเห็นผลที่อาจจะเกิดขึ้นนะซึ่งก็นั่นก็คือการพยายามตีฟูวาทกรรมพรรคส้มผสมน้ำเงิน โดยพยายามที่จะจับคู่พรรคประชาชนกับอีกพรรคหนึ่งให้ได้ ทางทั้งที่หัวหน้าพรรคคุณณัฐพงษ์ได้พูดเอาไว้อย่างชัดเจนในทุกรายการดีเบต และในทุกโอกาสที่มีการให้สัมภาษณ์ว่าพรรคประชาชนจะไม่มีการโหวตให้นายอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรีอีกเป็นอันขาด ซึ่งผมเชื่อว่าประสบการณ์ของคุณชูวิทย์รับฟังและรู้ถึงความชัดเจนนี้แล้วรู้ทั้งหมดอยู่แก่ใจ แต่ก็ยังโหมกระพือข่าวจับคู่ในลักษณะนี้อยู่เรื่อยไปเพื่อมุ่งหมายที่จะสร้างผลกระทบเชิงลบให้กับพรรคประชาชนให้จงได้ ลามมาถึงบทความนะครับล่าสุดสงครามสั่งสอน ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมไม่อาจจะยอมรับในการกระทำของคุณชูวิทย์ได้อีก เพราะสิ่งที่คุณชูวิทย์นำมาเผยแพร่เป็นการนำเอาข้อมูลนะครับ มาจับแพะชนแกะประติดประต่อจากนั้นก็ใช้จินตนาการส่วนตัวในการกล่าวหาใส่ร้ายป้ายสีใส่ร้ายพรรคประชาชนดื้อๆเลยนะครับว่าพรรคประชาชนมีข้อตกลงกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน ที่จะให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เป็นรองนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นการกล่าวหาที่ผมยืนยันว่าเป็นเรื่องเหลวไหลไม่มีข้อเท็จจริงแต่อย่างใด ทำให้ผม ต้องตั้งคำถามกลับนะครับกับคุณชูวิทย์หรือที่ผมมักจะเรียกว่าพี่ชูวิทย์เสมอว่า ทำไมท่าทีในระยะหลังของคุณชูวิทย์ที่พยายามโจมตีพรรคประชาชนเนี่ย มันเป็นเพราะอะไร มันมีความเกี่ยวข้องกับนายทหารคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนรักของคุณชูวิทย์มีภาพถ่ายกอดคอสนิทสนมกับชาวต่างชาติอดีตที่ปรึกษาฮุนเซนที่ถูกสังคมสันนิษฐานว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเครือข่ายสแกมเมอร์หรือไม่ และผมอยากจะเรียนถึงพี่ชูวิทย์อย่างนี้ครับว่าถ้าผมจะทำแบบที่พี่ชูวิทย์ทำ โดยเอาภาพถ่ายดังกล่าวนั้นมาประกอบกับภาพถ่ายอื่นๆที่คุณชูวิทย์เคยร่วมเฟรมหรือถ่ายภาพร่วมกันกับนายทหารเพื่อนซี้คนนั้น และการนำเอากรณีที่นายทหารเพื่อนซี้คนนั้นพ้นจากตำแหน่งสำคัญ มาสร้างเรื่องเป็นตุเป็นตะใส่ร้ายคุณชูวิทย์ผมก็ทำได้จินตนาการเพื่อใส่ร้ายคุณชูวิทย์และเพื่อนซี้คนนั้นผมก็ทำเป็น แต่ผมไม่ทำครับเพราะทั้งหมดนี้ ผมยังคงมีมโนธรรมและยังคงมีความเคารพต่อพี่ชูวิทย์เสมอ ผมทราบดีว่าผมคงไปห้ามอะไรพี่ชูวิทย์ไม่ได้ครับเข้าใจว่าบ่ายวันนี้พี่ชูวิทย์ก็จะแถลงข่าวอีกนะครับนะเพราะผมมั่นใจว่าเดี๋ยวพี่ชูวิทย์ก็คงจะแถลงข่าวไปเรื่อยๆแล้วก็คงจะปั้นเรื่องเอาข้อมูลนั้นข้อมูลนี้จริงบ้างเท็จบ้างผสมปนเปกันไปโยงกันไปโยงกันมาจับแพะชนแกะ แล้วก็เสริมเติมจินตนาการในการใส่ร้ายพรรคประชาชนอีกเรื่อยไป รวมทั้งอาจจะมีการตอบโต้ข้อกล่าวหาของผมด้วยในวันนี้ตอบโต้ผมด้วย นั่นก็คงให้พี่ชูวิทย์ทำไปนะครับโพสต์ไปจะทำอะไรผมว่าก็แล้วแต่พี่ชูวิทย์เลยแต่สิ่งที่ผมทำได้ในตอนนี้ และที่ทำได้แน่ๆก็คือการทำให้สังคมตระหนักและตั้งคำถามกลับนะฮะไปยังคุณชูวิทย์ว่าทั้งหมดนี้คุณชูวิทย์ทำไปเพื่ออะไร และพรรคการเมืองไหนที่ได้ประโยชน์จากการกระทำของคุณชูวิทย์เพื่อให้สังคมได้ใช้วิจารณญาณต่อการกระทำของคุณชูวิทย์ และพิจารณาเองว่า ควรให้คุณค่ากับจินตนาการของคุณชูวิทย์อีกต่อไปหรือไม่ ผมเรียนตรงๆอย่างนี้ครับคนที่เคยเกลียดกัญชาเข้าไส้ ไม่ใช่ว่าจะเปลี่ยนมาเป็นผู้เสพติดกัญชางอมแงมไม่ได้นะครับ